ตะโก้กระต่ายน้อยแสนกล
ไว้เป็นหน้าที่ของพวกเราเองค่ะ คุณหัวหน้าเผ่าชะบูชะบูไม่มีปัญหาค่ะ
โอ้ ชะบูชะบูชะบูถ้าอย่างนั้นเราจะมอบเรือให้พวกเจ้าหนึ่งลำเพื่อเดินทางไปถึงเมืองขนมเข่งเพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยงานเราชะบูชะบู
เย้ ชะบูชะบูมะเหมียวจะบอกว่าพอสุกแล้วก็เอามาพักไว้แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็คนเบาๆแบบนี้เข้าใจหรือเปล่า
คน เบาๆแบบนี้โอ้หอมน่ากินจังเลยชะบูชะบูชะบู
ใช่แล้วจ้า
ตอกตรงนี้เลยนะ แล้วมาตัดตรงนี้นะ นี่นี่นี่
เฮ้ยมาอยู่ในบ้านป่าเมืองเถื่อนแบบนี้ลูกเศรษฐีละสุดเซ็งร้อนก็ร้อน อาหารก็แย่ อยากกลับบ้านเร็วๆจังเลย
เฮ้ย เจ้าแสนแสบนี่มัวมานั่งบ่นอยู่ได้ หัดช่วยงานคนอื่นเขาบ้างเด้
ชอบจะให้ลูกเศรษฐีทำงานหนักๆแบบนั้นได้ไงล่ะ เดี๋ยวมือไม้ก็ด้านหมดพอดี และอีกอย่างนะ แสนแสบก็ทำไม่เป็นซะด้วย <laughs> รวยๆทำไม่เป็นหรอก
เฮ้ย กินแรงคนอื่นก็แบบเนี้ยเดี๋ยวให้เสร็จงานก่อนเถอะนะจะทุบให้แบนเป็นมันฝรั่งแผ่นซะเลย คอยดูสิ
งานทุกอย่างเสร็จแล้วกว่าที่คิดซะอีก เพราะฉะนั้นเราจะทำตามสัญญา มีเรือชาบูลำใหญ่อยู่ที่ชายหาด พวกเจ้าเอาไปได้เลยชาบูชาบู
ขอบคุณมากเลยครับ ท่านหัวหน้าเผ่า
นู่น แต่เจ้าคนนั้นจะต้องอยู่ที่นี่
ว้า
เอาทำไมเล่า
ก็เพราะว่าเจ้านั่นไม่ยอมช่วยงานนะสิ ตามกฎของเผ่าชาบูชาบู ใครที่ทำงานไม่เป็นจะต้องถูกบูชายันต่อเทพเจ้านิ้วโป้ง โดยการจักจีจนขาดใจตายชาบูชาบู
มาดิ
ไม่เอาใครก็ได้ ช่วยแสนแสบลูกไฮโซด้วย
ชาบูชาบูเอามาทำชาบู
จ้า ไม่เอา อย่าละเล่นแบบนี้ ไม่เอาลูกไฮโซยังไม่อยากตายขนาดแบบนี้ อย่านะอย่านะ
มันไม่ชอบไหมชอบไหมชอบไหม
หยุดนะ
คุณหัวหน้าเผ่าคะมะเหมียวขอร้องนะคะ อย่าทำแสนแสบเลยแสนแสบเป็นเพื่อนของพวกเราทุกคน
โอ้ no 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 ไม่ได้หรอก ถ้าไม่บูชายันคนทำอะไรไม่เป็น เทพเจ้านิ้วโป้งก็จะพิโรธเอาชาบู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 นี่
ยังไงดีอะ
ถ้าอย่างนั้นนะ เอาแบบนี้แล้วกัน คุณหัวหน้าเผ่าตะโก้จะให้ยืมตาโตจอมโป๊กแต่คุณหัวหน้าเผ่าจะต้องปล่อยแสนแสบไป โอเคไหม
หยุดฮึ stop โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนชาบู นี่มันอันหยังเด้อ
มันก็คือสิ่งประดิษฐ์ของตะโก้ ที่สามารถซ่อมได้ทุกอย่างที่ขวางหน้ายังไงล่ะ นี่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 เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เอาละตาโตจอมโป๊กซ่อมเทวรูปให้ดูเหมือนใหม่หน่อยดิ
ปกปกจัดให้ครับอุ้ยจับแล้วก็ปั๊บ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 
อู้อู้อู้มันหลายโป๊กอู้อู้อู้
เสร็จแล้ว
ว้าวว้าว wonderful wonderful ยอดเยี่ยมมากโอ้โหงั้นตกลงตามนี้เลย เจ้าคนไม่เอาไหน กลับไปกับพวกเจ้า ส่วนตาโตจอปกอยู่กับพวกเราที่นี่ต่อไปชาบูชา ชาบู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 
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไงอ่ะเจ้าแสนแสบ เฮ้คราวนี้เข็ดป่ะนอกจากจะไม่ยอมช่วยคนอื่นแล้วยังไม่ยอมเรียนรู้อะไรเลยอีกต่างหากแค่เป็นไงพูดเป็นงานเป็นการกับเขาก็เป็นนะเนี่ย
อย่าซ้ำเติมกันแน่คุณน้องเนี่ยแค่นี้แสนแสบก็จะแย่แล้วโอ้ยเหนื่อยเข็ดจะตายเลยต่อไปนี้นะจะไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์อีกแล้วไว้กลับไปถึงบ้านเมื่อไหร่แสนแสบจะไปฝึกทำอาหารกับป้าเมียวเฮ้ยเหนื่อยฝึกสร้างสิ่งประดิษฐ์กับตะโก้ฝึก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 ให้หมดทุกอย่างเลยคอยดูแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วล่ะหัวเราะจนหมดแรงแล้ว
โถ่
โคโค่โคโค่ตาโก้มาแล้วครับ คนที่ปล่อยเวลาให้หมดไปอย่างเปล่าประโยชน์นอกจากจะไม่เป็นผลดีกับตัวเองแล้ว ตัวเราเองอาจจะเป็นที่รังเกียจของผู้อื่นอีกด้วยนะครับ เหมือนกับแสนแสบที่ไม่ยอมทำอะไรเลยแถมยังไม่ช่วยเหลือเพื่อนๆทำงานสุดท้ายก็เกือบจะต้องเอาชีวิตไปทิ้งที่เกาะชาบูชาบูซะแล้วเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องไม่เป็นคนนิ่งดูดายนะครับ มีอะไรที่พอจะช่วยเหลือผู้อื่นได้ก็ขอให้ทำอย่างสุดความสามารถ และเพื่อนๆก็จะมีแต่คนรักใคร่นะครับ สำหรับวันนี้โคโค่โคโค่ตะโก้ไปก่อนนะครับ